สวัสดีจ้า แม่ไก่มาแจ้งข่าวอีกแล้วเนาะค่ะ คลังแจ้งไม่ได้จ่ายเงินเยียวยารอบใหม่ 15,000 บาทนะคะ ข่าววันที่ 3 ธันวาคม 64 นะคะ หลังจากที่มีกรณีการแชร์ข้อมูลถึงมาตรการเยียวยารอบใหม่ ใครเป็นเจ้าบ้านรับเงิน 15,000 บาท ทางกระทรวงการคลัง โดยสำนักงานเศรษฐกิจการคลังตรวจสอบแล้วพบว่าข้อมูลข้างต้นไม่เป็นความจริงนะคะ ขณะนี้กระทรวงการคลังยังคงใช้ชุดมาตรการเยียวยาเดิมที่เคยออกมาก่อนหน้านี้ อย่างเช่น โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่ 3 โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่กลุ่มผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ และยังไม่ได้มีมาตรการเยียวยาใหม่ๆออกมานะคะ ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อและขอความร่วมมือ ไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าว ต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ อย่างเช่นนะคะ สื่อสังคมออนไลน์อย่างต่างๆ อย่างเช่น Facebook หรือว่าทางไลน์อย่างนี้เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็แจ้งเตือนมานะคะ เพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากกระทรวงการคลัง สามารถติดต่อได้ที่เว็บไซต์ www.mof.go.th หรือว่าโทรไปก็ได้นะคะ สายด่วน 1689 นะคะ อันนี้ก็อย่าหลงเชื่อเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าเพิ่นยังไม่มีมาตรการใหม่ที่ออกมาจ่ายนะคะ อันนี้ก็เป็นข่าววันที่ 3 เนาะจ้ะเนาะ วันที่ 3 ธันวาคม 64 นะคะ แม่ไก่ก็ขออนุญาตแจ้งข่าวตามนี้เนาะจ้ะเนาะ ก็ขอขอบคุณที่มาข่าวจากประชาชาติธุรกิจออนไลน์นะคะ วันที่ 3 ธันวาคม 64 นะคะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเพิ่มเติมเนาะจ้ะเนาะ สำหรับวันนี้แม่ไก่ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไก่ได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ยังไม่มีมาตรการเด้อจ้าเด้อ เพิ่นบอกแล้วคลังแจ้งนะคะ ที่ว่าได้ครัวเรือนละ 15,000 บาทนะคะ อันนั้นไม่ใช่เด้อจ้าเด้อ